ก็เดี๋ยวพบกับน้องศิษย์ปัจจุบันของวิทยาเขตเทคนิคกรุงเทพนะครับ
พวกเราเทคนิคกรุงเทพ ขอเชิญชวนพี่น้องนิสิตนักเรียนนักศึกษาอาชีวะ ในการแสดงเจตนาเข้าร่วมชุมนุมต่อต้านพรบนิรโทษกรรม และความไม่ชอบธรรมของรัฐบาลค่ะ พวกเราขอเชิญชวนนักเรียนนิสิตนักศึกษาอาชีวะ หยุดการเรียนเพื่อแสดงจุดยืนในครั้งนี้ค่ะ และเราต้องการความเป็นธรรม โดยไม่ใช้ความรุนแรง โดยเราใช้สมองค่ะ
ขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเดี๋ยวกล้องช่วยซูมหน่อยนะครับ สัญลักษณ์ที่เราใช้นี่นะครับ ที่เป็นของอาชีวะนะครับตอนนี้มีของเราได้หายไปนะครับและเราได้เปลี่ยนสัญลักษณ์นี้ใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบไหนเดี๋ยวผมจะมาแจ้งบนเวทีอีกทีนะครับเพราะจะเดี๋ยวจะมีคนไปแอบอ้างไปในทางที่ไม่ดีนะครับ สัญลักษณ์นะครับเรายกเลิกแล้วนะครับของอาชีวะนะครับ แล้วแล้ว ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ พ่อผมที่มาจากนครศรีธรรมราชอยู่ไหนไม่ทราบครับ
ตามหาพ่อ
มาตั้งแต่เช้าหาไม่เจอเลยนะครับเดี๋ยวให้พ่อผมไปหาผมที่
ทำไม
เต็นท์อาชีวะทางเข้าทางด้านหน้าด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ้าวไปหา
ขอบคุณครับ
วิทยาเขตเทคนิคกรุงเทพรวมพลังปกป้องสถาบันฉันคือนักศึกษาฉันคือปัญญาชนฉันคือประชาชนผู้จงรักภักดีต่อสถาบัน
ขอ
และนาทีนี้ค่ะ เรามีแขกมาเยือนหลายท่านเหลือเกินหลากหลายอาชีพมากคุณสันติสุข
ครับ
ค่ะมีคนรวมพลังตั้งหลักเรามากันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะตลอดทั้งคืนวันนี้และต่อจากนี้ไปขอเชิญพบกับเธอเป็นนักร้องชื่อดังร้องเพลงจนถึงปัจจุบันแล้วก็ติดตามข่าวสารมาโดยตลอดวันนี้ไม่ขอร้องเพลง วันนี้คีรีบูนไม่ขอร้องเพลงนะจ๊ะ
ครับ
ไม่ใช่วงคีรีบูนไม่ใช่แต่พี่สาวของเราคนนี้ไม่ขอร้องเพลงแต่จะขอพูดเธอจะพูดเรื่องนี้เรื่องของประเทศนี้บ้านนี้เมืองนี้และพี่น้องประชาชนที่มารวมกันอยู่ที่นี่ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่อุ๊หฤทัยค่ะ ปรบมือดังๆเลยค่ะวันนี้ไม่ขอร้องเพลงแต่จะมาขอพูดค่ะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ ไม่ขอร้องเพลง แต่จะขอพูด ระบายความอัดอั้น ซึ่งคิดว่าก็คงเหมือนกันหลายๆคน หลายๆล้านคนในประเทศนี้นะคะ ตลอดระยะเวลาที่ติดตามข้อมูลข่าวสารเหตุการณ์บ้านเมือง ที่ผ่านมามีความ คับแค้นใจผิดหวัง จนในบางครั้งในบางช่วงเนี่ยแทบจะเลิก ติดตามข่าวการเมืองไปเลยด้วยซ้ำ คิดว่าหลายๆคนก็คงเป็น เช่นนั้นความรู้สึกเดียวกันนะคะ วันนี้ พวกเรามารวมตัวกันที่นี่นะคะ สถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สถานที่ที่ ประชาชนนะคะ ต่อสู้ กับระบอบ เผด็จการ ในประวัติศาสตร์นะคะวันนี้พวกเรามาต่อต่อสู้กับ ระบอบเผด็จการรัฐสภาหรือว่าระบอบทักษิณ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ดิฉันขอยืนยันว่าด้วยความรู้สึกจากใจจริงจะขอพูด ด้วยความ สัตย์จริงจากใจด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ไม่เคยมีความคับแค้นเป็นการส่วนตัว กับท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร ไม่เคยมีความคับแค้น กับตระกูลชินวัตรและพวกพ้อง แต่ว่า เรามีความคับแค้น ในเรื่องของประโยชน์ของบ้านของเมืองใช่ไหม ทำให้เรามารวมตัวกันในวันนี้ ทั้งๆทที่ หัวอกดิฉันเนี่ย เป็นแม่ ของลูก ดิฉันรู้สึกเห็นอกเห็นใจท่าน ในฐานะที่เป็นแม่ แต่อยากจะบอกว่า เหตุที่ท่าน ถูกกลด่าถูกประนามในวันนี้เหตุผลมันเพราะเงินตัวเดียว คนไทย วันนี้เราลุกขึ้นมาต่อสู้ กับ ทุนนิยมสามาน การผูกขาดของตระกูลชินวัตร ในประวัติศาสตร์ ประเทศเพื่อนบ้าน หรือประเทศในโลกนี้ ประชาชนต่อสู้ กับตระกูลที่ผูกขาด เป็นเผด็จการมานับครั้งไม่ถ้วน ทุกครั้งประชาชนล้วนชนะ แต่ความแตกต่างของคนไทย ที่ต่อสู้กับตระกูลชินวัตร มีความแตกต่างกันที่ฉันจะบอก ในประเทศฟิลิปปินส์ ตระกูลมาโกส ประชาชนฟิลิปปินส์ใช้เวลา ขับไล่ต่อสู้ กับตระกูลนี้ ยี่สิบเอ็ด ปี อินโดนีเซีย ตระกูลซูฮาโต พวกเขาใช้เวลา สามสิบเอ็ด ปีโค่นล้มตระกูลเหี้ยนั่น เป็นตระกูลที่กัดกร่อน และผูกขาด ใช้อำนาจทางการเมือง และมีเงิน เก็บเงินฝากอยู่ในเกาะ British Virgin มากที่สุดคือตระกูลซูฮาโต เขาใช้เวลา สามสิบเอ็ด ปีพี่น้อง พม่า ประชาชนพม่าน่าสงสารมาก ต่อสู้กับเผด็จการทหารซึ่งถ่ายทอดอำนาจกันมา หลายยุคหลายสมัย ตอนนี้ใช้เวลา ครึ่งศตวรรษ คนไทยใช้เวลากี่ปีพี่น้องไม่ถึงสิบปีเราจะไล่มันออกจากแผ่นดินไทย เวลามีน้อย ใช่ ออกไป เราไม่ได้เกลียดชัง ครอบครัวเขาเป็นการส่วนตัว แต่เราทำเพื่อปกป้อง ผลประโยชน์ของประเทศชาติ เพื่อลูกเพื่อหลาน เพื่อสิทธิอันชอบธรรมของทุกๆคน วันนี้ เรามารวมตัวกัน ด้วยความบริสุทธิ์ดิฉัน มั่นใจว่าเป็นเช่นนั้น ทั้งหัวใจ แต่ แต่พี่น้อง เมื่อวานนี้ มีเหตุการณ์ การรวมตัวของพี่น้องเสื้อแดง โดยแกนนำ มีการข่มขู่คุกคาม ประกาศบนเวที อาจารย์นักวิชาการ ศิลปินดารานักร้อง ใครที่ขึ้นมาให้จดชื่อมันไว้ เรายอมไหมพี่น้อง มันขู่เรากลัวไหม เราจดมันบ้าง เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นประวัติศาสตร์ มันจดชื่อเราเราจดชื่อมัน ให้มันรู้ถึงลูกถึงหลาน ใครที่มันรับใช้อำนาจเงิน ให้มันไปตอบกันเองในนรก แล้วมันยังบอกว่า มันปกป้องประชาธิปไตย ทั้งๆ ทที่มันข่มขู่ หลายคนไม่กล้าออก หลายคนอยู่ในท้องถิ่น ในชุมชน ถึงแม้มา มีความคิดเห็นที่แตกต่าง ไม่สามารถแสดงออก ไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้เพราะเขาอยู่ในความกลัว ต้องตาม ไม่อย่างนั้นเขาจะถูกรังเกียจ ถูกคุกคาม ตามที่เขาประกาศบนเวทีชัดแจ้งไหมพี่น้อง แล้ว การปราศัยบนเวทีนอกจากข่มขู่คุกคาม คนที่เห็นต่างกับพวกเขา เขายังพาดพิงถึง อำมาตย์ คำก็อำมาตย์ สองคำก็อำมาตย์ ไม่ทราบว่าเขามีความคับแค้นคับอก คับใจ อะไรเกี่ยวกับระบอบอำมาตย์ไม่ทราบ ดิฉัน ไม่อยากเรียกเขาว่านกแสก เพราะเห็นว่าเป็นสตรีเหมือนกัน และท่านเป็น ผู้สูงอายุ คนไทยมี ลำดับ ความเคารพผู้ใหญ่ ดิฉันขอเรียกท่านว่าคุณป้าก็แล้วกันนะคะ คุณป้า บอกว่าพวกเราที่มาชุมนุมอยู่ที่นี่คือเครือข่ายของอำมาตย์มันบ้าหรือเปล่า มันบอกว่า เราเป็นคนตกยุค เป็นคนล้าหลัง ใช่หรือเปล่า เขาบอกว่า ระบอบอำมาตย์ เป็นอุปสรรคของประชาธิปไตย แล้วทุกวันนี้ ที่มึงเป็นรัฐบาลกันอะ มึงเป็นได้ยังไงวะ แล้วยังบอกว่า เขามียุทธศาสตร์ ในการนำชาติบ้านเมือง ไปสู่ระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์โดยมียุทธศาสตร์สองขา ขาหนึ่งคือสสในสภา อีกขาหนึ่งคือมวลชนเสื้อแดง ดิฉันก็งง ด้วยสติปัญญาอันน้อยนิดของดิฉัน งงว่าแล้วที่มึงนั่งอยู่ในสภา เป็นคณะรัฐมนตรีมึงไม่ใช่อำมาตย์แล้วเรียกว่าอะไรเว้ย แล้วมึงบ้าหรือเปล่า คำก็บอกว่าฆาตกร ผู้สูญเสียหนึ่งร้อยศพ แล้วมึงจะร่างพรบนิรโทษกรรมทำส้นตีนอะไร โอ้โห หยุด แต่อยากจะบอกอย่างหนึ่ง อยากจะบอกอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่า ท่านมีปัญหากับอำมาตย์มากเนี่ย จริงๆดิฉันก็อยากจะบอกนะคะว่าระบอบอำมาตย์ที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์ประเทศไทยเนี่ย ระบอบอำมาตย์เนี่ยมีคุณูปการในการสร้างประเทศชาติให้เป็นปึกแผ่น มีความเจริญรุ่งเรือง เราผ่านร้อนผ่านหนาวมา ล้มลุกคลุกคลานมา พัฒนามาสู่ระบอบประชาธิปไตย บอกว่าอำมาตย์เป็นอุปสรรค อำมาตย์ไม่ดี สร้างความจงเกียรติจงชังให้กับ คนในประเทศบางคนบางกลุ่มให้เกียรติชังอำมาตย์ ดิฉันอยากจะบอกว่า ในอดีตในประวัติศาสตร์นั้น ถ้าหากว่าอำมาตย์ไม่ดีดิฉันคิดว่าต้นตระกูล ของคุณป้า คงไม่ได้มายืนหยัด ตั้งรกรากถิ่นฐานในประเทศนี้ เพราะคนไทยจิตใจดีใช่ไม่ใช่ เพราะบรรพบุรุษของเราเป็นคนจิตใจดีใช่ไม่ใช่ วันนี้ เขาทำให้คนบางคน คนบางกลุ่มสับสนเกี่ยวกับอมาตย์ ไม่ทราบว่ามีนัยยะ อะไรไม่ทราบ คุณป้าบอกพวกเราได้ไหมนับล้านล้านคนตอนนี้ อมาตย์ที่คุณพูดถึงคือใคร พูดออกมา พูดดังๆ แล้วถ้าหากว่าไม่อยากจะตั้งรกรากอยู่ในประเทศที่มีระบอบอำมาตย์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยทำไมไม่ไปอยู่เวียดนามวะ หรือ ทำไมมึงไม่ไปอยู่ประเทศจีนไปเลย เป็นคอมมิวนิสต์ไง แต่ อย่าไปชุมนุมซีซัวนะ ไปชุมนุมซีซัว แบบก่อการมีอาวุธครบมือแบบปีห้าสิบสามโทษมันประหารชีวิต แล้วดิฉันก็ข้องใจ เวลาตกนรกไปเจอบรรพบุรุษ อากงอาม่าหรือไม่ถามเหรอ ลือมังเนลคุงแผงดิงได้ยังไง แล้ว ยังมีคนที่เขาบอกว่าเขาสวย สวยกว่าคุณนาตยาแดงบุหงา เขาบอกว่าพรบนิรโทษกรรมเนี่ย เขาทำได้แค่งดออกเสียง มันตายไปมันไปเจอพ่อมันในนรกมันจะตอบพ่อมันว่ายังไงวะ มันทำได้แค่งดออกเสียงพี่น้อง มันไม่อยากคืนความเป็นธรรมให้กับพ่อมันเหรอ อย่างนี้คนไทยเขาเรียกว่าอะไรพี่น้อง สุดท้าย คนที่เขาบอกว่าการชุมนุมของพวกเรามันเหมือนเด็ก ตื่นเช้ามาก็เป่านกหวีด นอนฝันก็เป่านกหวีด เหมือนเด็กดูดจุกนม นี่คือคำพูดของใครพี่น้อง นายจตุพร พวกเราในที่นี้ คนไทยในขณะนี้ทั่วประเทศ จะแสดงพลังนกหวีด ให้พวกมันรู้ว่าการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ คนที่เขาเจริญแล้ว คนที่เขาฉลาดใช้สมองสองมือ ขับไล่ ความชั่ว ออกจากแผ่นดินไทย ใช้แค่เพียงนกหวีดก็พอ ความชั่วอย่างพวกมึง ต้องเจอ เสียงของประชาชน ฆ่ามันทั้งเป็น แล้วพวกเราจงจำไว้วันนี้ เราจะต้อง ไม่ลืม บอกเล่าให้ลูกให้หลานฟังว่า เหตุการณ์สถานการณ์บ้านเมืองมีความสำคัญ การเมืองไม่ใช่เรื่องไกลตัว การเมืองเป็นเรื่องสำคัญเรื่องของครอบครัวเรา หมู่บ้านเราชุมชนของเราประเทศของเราเราจะต้องเล่าให้ลูกให้หลานจารึกไว้ในประวัติศาสตร์การขับไล่ต่อสู้ กับทุนนิยมอำนาจทุนนิยมสามานผูกขาดประเทศเราต่อสู้มาแล้วชนะด้วยนกหวีด ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่อุ๊หฤทัยค่ะขอบคุณพี่อุ๊หฤทัยมากดังๆค่ะใครมีเสียงปรบมือปรบมือใครมีมือตบมือตบใครมีนกหวีด